อันนี้ก็แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ชั้นดีนะครับ ตายอีกแล้วนะครับทุกคน ก็เมื่อวานที่เอามามันอ่อนแอนะ มันอ่อนแอแล้วก็ ยังไม่ถึงวันเลยนะครับ ตายแล้วนะครับ สรุปเอามา3ตัวเมื่อวานนะครับ เหลือตัวเดียวนะ ในบ่อ ตายแล้ว2นะครับ แม่พันธุ์ นี่คือมาม่าประมาณ8ห่อนะครับ อ้าว เฮ้ย ยังกระตุกอยู่นี่หว่า เดี๋ยว อาจจะรอด อาจจะรอด เมื่อกี้มีสัญญาณชีพอยู่นะครับ อาจจะรอด อาจจะรอด มีสัญญาณชีพอยู่นะครับ มันกระตุกอยู่ครับ อาจจะรอดก็เป็นได้นะครับ มีสัญญาณชีพอยู่นะครับ สู้ๆไว้ นั่น อาจจะรอด อาจจะรอด จะรอดไหม รอดู นี่ครับ การเลี้ยงกุ้งนี่ก็ เวลาเราซื้อกินนี่มันดูง่ายดีนะ แต่ว่าเวลาเลี้ยงจริงนี่ก็โอ้ มือใหม่นี่ก็ยากเหมือนกันครับ ไม่ง่ายครับ ไม่ง่าย อันนี้ก็ เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ เติมอากาศเข้าไป แล้วก็มันจะมีรูที่เป็นโอเวอร์โฟลว์อยู่นะ น้ำที่ล้นระดับมันก็จะไหลออกไป เปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณสัก 10-20% นะ ก็ให้มันไหลแบบโอเวอร์โฟลว์ไปนะ นี่ครับ ไม่ง่าย ไม่ง่ายนะ เลี้ยงกุ้งไม่ง่ายนะครับ <laughs> เอาสู้ต่อไป